ผู้หญิงคนหนึ่งแกได้ฟังพรพูดเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับข้อเท็จจริงในมุมที่พรเคยบอกมาก่อน
หนูได้ยินเขาถามกันถามว่าใช่ใช่ไหมใช่แฟนตัวเองไหมเขายืนยันเลยว่าใช่เขาจำกุญแจได้
จำกุญแจได้
จำ รองเท้าได้ แล้วก็จำรอยสักได้
พี่จำได้ไหม
นิ้วเท้าเขาไม่ค่อยเห็น
มันไม่เห็นนิ้วหรอกมันไม่เห็น
สวมรองเท้าอยู่
หนูเห็นรอยสักข้างหลังหนูก็จำได้
ต้องรอก่อนนะ
เขาบอกหนูเห็นรอยสักข้างหลังหนูก็จำได้
แสดงว่าตอนนี้เหมือนกับยืนยันว่าจำได้แล้วว่านี่คือศพของคุณใหม่ มี2ประเด็นคือ1ต้องไปดูว่าในเพจที่มีการลงเผยแพร่ภาพออกไปนะครับ ได้มีการโชว์รอยสักตำหนิในนั้นไหมหรือถ้าไม่มี2คือณช่วงเวลาขณะนั้นเนี่ยได้มีการให้ดูรอยสักบริเวณหลังหรือไม่ผมว่าก็มีคำถามอยู่ว่าคนเราเนี่ยเห็นนิ้วเท้าเนี่ยจะจำมันได้เลยหรอของ สามีตัวเองเนี่ย